But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ครับมีตัวรถเก๋งน่าใช้อีกหนึ่งรุ่น และ match กับคุณลูกค้าที่ต้องการไม่ใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว อันนี้น่าสนใจมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับอันพาเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G รถปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับ Altis เนี่ยเราจะมีตัวโฉม Minor Change เนี่ยประมาณ สาม สีด้วยกัน นั่นคือดำบรอนซ์แล้วก็จะเป็นตัวสีขาวแบบนี้ แต่สำหรับตัวสีขาวเนี่ยคือเป็นตัวสียอดนิยมเลย เป็นตัวสียอดฮิตมากๆ หรือว่าเป็นตัวสี standard ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยอันบอกกับพี่ๆทุกท่านไว้นะที่นี้เลยว่า ถ้าเกิดเข้าตามเงื่อนไข ไม่จำเป็นต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียว นี่คือใช้คำว่าฟรีดาวน์ได้อย่างแท้จริงนะครับสำหรับตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ อันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างในกรณีที่ซื้อไปแล้ว หรือรับรถไปแล้ว พบเจออันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน และแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้นะครับสำหรับตัวโฉมนี้เนี่ยคือจะเป็น Minor Change เริ่มต้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะฮะทรงด้านหน้าค่อนข้างที่คล้ายตัวโฉมเดิมนะครับ แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัว daylight ห้า ดวง แล้วก็กันชนด้านล่างก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ แต่สำหรับตัวเครื่องยนต์และก็จะเป็นในส่วนของตัวการโดยสารตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทำช่วงล่างออกมาดี ภายในออกมานิ่ม และก็อีกหนึ่งสิ่งสุดท้ายที่โตโยต้าให้มานะครับ แล้วก็สิ่งนี้ถือว่าจำเป็นต่อการใช้งานมาก นั่นคือระบบความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับในรถที่เป็นคาร์ดแบบนี้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับตัวรถเข้าใหม่เนี่ยตัวนี้เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่เดี๋ยวอ่านก็จะให้ดูกันแบบสดๆเรียวๆกันไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการการันตีว่ารถในแต่ละคันเนี่ยที่เรานำเข้ามาเลือกให้กับลูกค้าได้ใช้งานกันต่อเนี่ยสภาพเป็นยังไง สวยไหมดีจริงไหมน่าใช้จริงไหม แล้วก็รถดีอย่างที่พูดไว้หรือเปล่านะครับตัวเครื่องเดิมๆนะครับฟงฝุ่นมีบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าตามสภาพนะครับเดี๋ยวตรงนี้ยังไงเราก็ต้องมีการทำความสะอาดให้กับลูกค้าอยู่แล้วสิ่งที่สำคัญครับก็คือในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับอย่างคานบนคานล่างนะฮะต้องเป็นตัวคานเดิมนะครับแล้วก็น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีส่วนสำหรับตัวอย่างตะเข็บด้านข้างนะครับตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์การเว้นระยะช่วงช่องไฟสวยงามเดิมนะครับน็อตซอกในตรงแก้มด้านซ้ายน็อตซอกในตรงแก้มด้านขวาแล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีตัวรอยอาร์คโตโยต้าด้านใต้นะครับมีให้ครบและก็ชัดทุกตัวอักษรนะฮะส่วนการความร้อนเดี๋ยวตรงนี้อ่านก็จะมีการทำความสะอาดให้นะครับสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์แปะทั่วปงทั่วไปอะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยสำหรับอย่างตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีการ service หรือว่ามีการดูแลรักษามาตามระยะทางอันนี้เป็นเรื่องปกติของการใช้งานถ้าเกิดอย่างใช้ไปแล้วไม่มีการดูแลรักษาตามระยะการใช้งานตรงนี้สิครับที่มันไม่ปกติเพราะนั้นเนี่ยอันรับประกันเลยและ confirm เลยว่าโครงสร้างรถเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับคราวนี้มันจะสรุปแค่ในส่วนตัวด้านหน้าอย่างเดียวไม่ได้ด้านข้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับสีด้านข้างสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนี่คือรถยังไม่ได้ล้างนะครับแต่สำหรับตัวสีด้านนอกหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้เนี่ยอันยอมรับเลยว่าคันนี้สวยมากนะแล้วก็เส้นด้านข้างตัวรถนูนคมอย่างชัดเจนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวล้อแม็กอลอยสี two-tone ครับปัดเงาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวขอบสิบหกนะครับแต่ว่ายางเนี่ยเป็นตัวยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะเป็นตัวยางดันลอปสภาพค่อนข้างที่จะใหม่มากนะครับข้างหน้าก็จะมีเป็นตัวดิสเบรกนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะฮะคิ้วกันศาสตร์สีดำตรงรุ่นอัลติสแล้วก็กระจกไม่ว่าจะเป็นตัวบังลมด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาเป็นตัวกระจกเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะฮะติดฟิล์มมานิดนึงพอทึบพอหนาหน่อยกำลังสวยไม่ทึบเกินไปแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปส่วนสำหรับตัวมือเปิดนะครับทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมมีการตัดด้วยโครเมียมเส้นเล็กตรงกลางมือเปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวขอบกระจกด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัว body รถเนี่ยคือมันกว้างและก็ยาวนะฮะถ้าเกิดสำหรับในเรื่องของตัวคู่แข่งเนี่ยอัลติสเนี่ยมันก็จะไปเทียบกับพวกแบบอย่างซีวงซีวิตอะไรอย่างพวกนี้แหละแต่ในเรื่องตัวการประหยัดเนี่ยคือมันจะประหยัดกว่าแน่นอนเพราะว่าซีวิตมันมีแต่ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด แต่อัลติสมันมี หนึ่งจุดหก มี หนึ่งจุดแปด มี สองจุดศูนย์ อันนี้เนี่ยคือในเรื่องตัวความประหยัดเพราะว่าอะไรครับมันรองรับเชื้อเพลิง อี แปดห้า แล้วเรียบร้อยเราไม่ต้องไปจงไปจูนหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนสำหรับตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็นตัวลายเดียวกันแล้วก็ยางเป็นดันลอปเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อถ้าเกิดอย่างเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเนี่ยให้มาหน้าดิสหลังดัมตรงนี้เนี่ยถือว่า ยังพอตังหงิดตังเงียนหน่อย แต่ถ้าเกิดแบ่งแบบนี้เนี่ย หนึ่งจุดหก ลิตร แต่ว่าเป็นดิสเบรกสี่ล้อ ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงล่างเนี่ย ถ้าเกิดพูดกันแบบตามตรงนะฮะ มันก็คือน้องแคมรี่แหละนะครับ เพราะว่าทรงในการจัด setting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวด้านหน้า หรือว่าตัวด้านหลังระบบการกระทงการกระแทกอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็คือน้องอัลติสแหละครับ ถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆ ภาษาบ้านๆนะครับ ส่วนสำหรับตัวฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมนะฮะ รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวหลอดไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี แล้วก็คิ้วฝาท้ายเป็นโครเมียม โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้ว สอง จุดด้วยกันเผื่อสำหรับอย่างบางท่านไม่ได้ชอบการติดกล้องกล้องมองหลัง แต่ถ้าเกิดเอาดีๆนะครับ เราจะกลับกันอีกสักนิดนึง เอาเซ็นเซอร์ออกแล้วใส่เป็นตัวกล้องมองหลังแทนก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของตัวพวกแบบอย่างฟังก์ชัน option อะไรพวกนี้คือมันมีมารองรับเยอะ และก็ราคาจับต้องได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนกันในเรื่องตัวการ service หรือว่า maintenance สำหรับรถในค่ายของ Toyota นะครับ เพราะว่าศูนย์บริการเยอะอะไรก็สามารถหาได้ง่ายนะครับ นี่คืออัลติสรอบคันครับ แต่มันยังไม่จบเพียงแค่เท่านี้สำหรับตัวรถเข้าใหม่แบบนี้ ภายในถือว่าเป็นอีกส่วนที่สำคัญเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ เราเข้ามาดูด้านในกันต่อนะครับ อย่างช่วงหนึ่งด้านหน้าเนี่ยลืมบอกไปอย่างหนึ่ง สิ่งที่มันมีการพ่วงหรือว่าให้มาสำหรับตัวอ่าตัวท็อปหรือว่าเป็นตัว minor change แบบนี้เนี่ยนั่นคือระบบความปลอดภัยครับ Airbag Altis ให้มา เจ็ด ใบด้วยกันนะฮะสำหรับส่วนของแดชบอร์ดหรือว่าตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยสามเสา A เนี่ยสองแล้วก็เบาะคนขับกับฝั่งคนนั่งข้างคนขับอย่างละหนึ่งใบนะครับ ซึ่งถือว่ามันเยอะมากๆนะ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ Airbag เจ็ดใบตรงนี้ แล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นตัวสี two-tone แบบนี้ถือว่าสวยมากครับ เพราะว่าอะไร รถด้านนอกสีขาวภายในก็จะตัดด้วยสีเบจกับตัวที่เป็นสีดำแบบนี้ ถือว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็เครื่องเล่นครับ อันนี้มันจะมาด้อยตรงจุดนี้แหละ เพราะว่ามันยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแบบพวกแบบอย่างรีวงรีโวอะไรพวกนี้ได้ คือเป็น เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม ธรรมดาแค่นั้นเองนะครับ แต่การตกแต่งตัว โซนเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเป็น no black อันนี้ถือว่าสวยงามนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ช่องเสียบไฟตัวเปิดตัดหมอกนะครับ ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ส่วนสำหรับตัวเกียร์ครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นไม่เหมือนกับ Vios นะฮะ เพราะว่าอะไร มันจะเป็นตัว Super ซี วี ที แบบ เจ็ด speed นะครับ มันจะมีเป็น ซี วี ที กับตัว Super ซี วี ที นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Super ซี วี ที แบบ เจ็ด speed แล้วก็มีโหมด Shift Up Shift Down มาให้ Traction Control นะครับ สามารถเปิดปิดการทำงานได้ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านนะครับ ตรงนี้ก็จะหุ้มด้วยหนังนะฮะ หนังกึ่ง พี วี ซี แล้วก็เป็นตัว Multi Function Engine Start แล้วนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้า มีตัว Central Lock มองข้าง แล้วก็พับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ส่วนตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะฮะออกครีมครีมเบจเบจนะครับไม่ได้ออกแบบอ่าเบจจนแบบเบจจ๋าอะไรอย่างพวกนี้ออกแบบครีมครีมนิดนึงสวยงามนะฮะแล้วก็เดินด้วยตัวด้ายขาวเบาะไม่มีขาดนะครับแล้วก็ไม่มีรอยชงรอยฉีกอะไรพวกนี้สภาพด้านในกับตัวด้านนอกเนี่ยคือค่อนข้างที่จะสวยมากแต่สำหรับอย่างรถคันนี้แน่นอนครับมันมีการใช้งานมาคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบแปด กิโล สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถอายุ สี่ ปีกับการใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น โลถามว่าเยอะไหมไม่เยอะอยู่แล้วครับถ้าเกิดมันมีเป็นตัวเลขถึงขนาดนี้เนี่ยนั่นคือในเรื่องของตัวโครงสร้างกับตัวเครื่องยนต์และก็ส่วนประกอบอื่นๆแล้วว่ามันดีอย่างที่อ่านพูดไหมมันซอฟต์อย่างที่อ่านพูดจริงหรือเปล่าและมันน่าใช้อย่างที่อ่านเป็นไปตามคำบอกเล่าหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะพี่ๆทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชายหรือว่าพี่ผู้หญิงท่านใดนะครับที่กำลังหารถเก๋งใช้งานไว้อยู่สักคันหนึ่งหนุ่มสาวโรงงานพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศก็ตามครับหรือว่าจะเป็นอาชีพอื่นก็ตามตรงนี้เนี่ยสามารถออกกับตัวอัลติสนี้ได้เลยแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคืออันขอเพียงแค่มีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้คุณจะมีประวัติการทำธุรกรรมหรือคุณจะไม่มีประวัติการทำธุรกรรมอันไม่ได้มองตรงนั้นเป็นหลักเลยอันขอแค่มีอาชีพกับรายได้ที่พ่วงข้างซ้ายและพ่วงข้างขวามาแค่นั้นเองครับสามารถเอาอัลติสคันนี้ออกจากร้านเราไปได้เป็นเจ้าของทันทีนะครับสำหรับคันนี้ครับปี สองพันสิบแปด อันตั้งราคาขายไว้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของตัวเครดิตเราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วเพราะว่าอธิบายแล้วก็บอกในส่วนของตัวเครดิตอย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ แอดไลน์ติดต่อสอบถามรายละเอียดเอกสารในการออกรถเพิ่มเติมกันได้เลยฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะแล้วก็ตัว TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้ามาเดี๋ยวมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้ดูกันอีกหนึ่งรอบคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.